สวัสดีค่ะยายหนู เอ เค นะคะ วันนี้ยายหนูจะมาเล่าถึงเรื่องอพาสามี อเมริกัน กลับไปอยู่ไทย ก็คือสมัยสิบปีที่แล้วเนาะยายหนูพาลุงบิวเนี่ยกลับไปอยู่ไทย ทีนี้ก็ มันก็จะต้องมีขั้นตอนไม่ใช่จู่ๆมาเราซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเราก็พาเขาไปได้เลยหรือไปขอวีซ่าที่เมืองไทยมันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ ยายหนูก็เข้าไปดูข้อมูลของเว็บไซต์ทางกงสุลเขาก็บอกว่าจะต้องเอาใบทะเบียนสมรสเนี่ยที่เราแต่งงานอยู่ที่นี่นะ ไปขึ้นทะเบียนก่อน ไปขึ้นทะเบียนที่กงสุลก่อน ยายหนูก็เอาเราจะต้องติดต่ออะไรยังไงเขาก็เลยบอกว่ามันจะต้องมีคนแปล คือแปลจากภาษาอังกฤษเนี่ยมาเป็นภาษาไทยแล้วก็ต้องมีคน มีใบรับรองจากโนตารี่อ่าเขาก็ให้ เบอร์ให้ที่อยู่ให้ที่อยู่ของ สำนักงานที่รับแปลเอกสารนะอยู่ใกล้ๆกับที่นั่นน่ะ แล้วก็ยายหนูก็ติดต่อไปที่สำนักงานนั้น เขาก็แปลเอกสารให้แล้วเขาก็เอาไปยื่นให้ ยื่นให้ก็ได้เป็นใบ ขึ้นทะเบียน ฐานะแห่งครอบครัวมาเรียบร้อยแล้วก็ทางนี้เขาก็โนตารี่ให้อีกทีหนึ่งแล้วก็ส่งกลับมาซึ่งตอนนั้นยายหนูก็ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่เนาะจ่ายไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แล้วก็สามีก็จะต้องมีจะต้องเตรียมตัวก็คือ มีใบ ใบรับรองเงินเนี่ยใบรับรองเงินเดือนที่ทางโซเชียลให้มาเนี่ยที่หลังจากแกเกษียณเนี่ยนะว่าได้ปีเท่าไหร่ได้เดือนละเท่าไหร่เนี่ย มีใบนี้มีจดหมายอันนี้ แล้วก็มีทะเบียนสมรสของเรากับของเขาแล้วก็มีใบหย่าต้องมีใบหย่าด้วยหย่าเมียมาสองคนก็ต้องมีทั้งสองใบ ซึ่งลุงบิวเนี่ยไม่ได้พกใบหย่านี้มาแกก็เลยโทรติดต่อไปที่สถานที่ที่แกที่อำเภอที่แกเคยหย่าน่ะ แล้วเขาก็ส่งมาให้แกทางจดหมายคือเราติดต่อไปได้เสียค่าธรรมเนียมบวกค่าส่งด้วยรู้สึกจะยี่สิบเหรียญนะตอนหนึ่งใบนะนะ เขาก็ส่งมาให้ทางไปรษณีย์ เอ่อเราก็ กรอกเขาจะมีแบบฟอร์มของทางกงสุลให้ อ่าเรากรอกแบบฟอร์มไปเสร็จขอ วีซ่า non-O สามีเกษียณอุปการะภรรยาไทย ทางสถานทูตเนี่ยเขาก็จะมีสแตมป์ให้ ว่าจะต้องเดินทางภายในหกสิบวันภายในเก้าสิบวัน แล้วพอเราเมื่อเราเดินทางมาถึงที่เมืองไทยเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องดำเนินการต่อเรื่องวีซ่านี้ให้เสร็จอืม ก็ เอ่อตอนนั้นก็ส่งต้องซื้อตั๋วด้วยนะตั๋วเครื่องบินก็ต้องเรียบร้อยซื้อตั๋วเครื่องบินไปกำหนดว่าเอ่อบอกไปเลยระบุไปว่าเราเนี่ยจะต้องเดินทางวันวันที่เท่าไหร่อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีเวลาน้อยเนี่ยเราก็เขียนหน้าซองไปเลยว่า Express คือด่วน แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะจัดการให้เราก่อนนะเอ่ออันนี้ไม่ไม่ไม่ยาก ก็ พอยายหนูเดินทางมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิ เจ้าหน้าที่ก็ยายหนูก็เข้าพาสามีเข้าไอ้นี่เลยนะพาสปอร์ตไทย ยายหนูเข้าเมืองไทยใช้พาสปอร์ตไทยถึงแม้ว่าจะถือพาสปอร์ตอเมริกาก็จริงแต่ว่าเอานั้นเอาไว้ เอาไว้เวลาเราใช้ที่อเมริกา ก็ให้สามีเดินตามตูดยายหนูก็เดินนำหน้าแล้วก็ถือพาสปอร์ตของสามีด้วยในมือนะแล้วก็จดหมายของทางกงสุล ก็ยื่นของตัวเองก่อนพอยื่นของตัวเองเสร็จปุ๊บก็ถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูปยายหนูก็เดินเข้าไปแล้วเขาก็ถามว่าคนนี้เป็นใครยายหนูก็บอกเป็นสามีสามีแล้วก็ เอาพาสปอร์ตให้เขาดูแล้วเอาเอกสารให้เขาดู แล้วเขาก็ดูดูดูเอกสารเสร็จแล้วเขาก็เรียกสามีก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเข้ามาแล้วเขาก็สแตมป์วีซ่าให้อยู่ในไทยเนี่ยได้หกสิบวันอ่า พอสแตมป์ให้อยู่หกสิบวันยายหนูก็ความที่ว่าเราต้องการที่จะเคลียร์อะไรให้เรียบร้อย เออก็เลยเอ่อพออยู่พักผ่อนพอหายเหนื่อย ก็ยังไม่ทันได้ถึงเดือนดีหรอกหรือประมาณเอ่อเกือบเกือบเดือนน่ะสองสามประมาณสองสามอาทิตย์ล่ะพอมาอยู่ได้สองสามอาทิตย์นะ ยายหนูก็เข้ากรุงเทพเลย เข้ากรุงเทพมาที่สถานทูตอเมริกา เพื่อที่จะมาขอใบรับรองเงินเดือนก็เอาไอ้ใบที่โซเชียลได้มานั่นแหละเอามาขอใบรับรองเงินเดือน ก็เข้าในช่องของ คนอเมริกันแต่เดี๋ยวนี้มันต้องนัดทางทางออนไลน์ก่อนเนอะสมัยก่อนมันไปที่หน้าสถานทูตได้เลยอะเดี๋ยวนี้มันไม่มันไม่เหมือนกันแล้ว ก็ได้ใบรับรองเงินเดือนมา แล้วก็เราก็จะต้องเอาใบรับรองเงินเดือนนั้นอะเอาไปแปลเป็นไทยยายหนูก็ไปที่ กระทรวงการต่างประเทศหลักสี่ นะก็เอา เอกสารทั้งหมดก็คือใบหย่าสองใบใบทะเบียนสมรสของเราแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนแล้วก็ใบเกิดใบเกิดของลุงบิวลุงบิวต้องมีใบเกิดด้วยนะของสามีนะ เอาทั้งหมดอันเนี้ยเอาไปแปลไปให้เขาแปลแปลเป็นไทย แปลเป็นไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องไปยื่น ยื่น เพื่อที่จะให้เขารับรองเอกสารน่ะสแตมป์รับรองเอกสารกระทรวงการต่างประเทศนะนะ พอเขารับรองเอกสารให้เราเสร็จเรียบร้อยเราก็มาที่บ้านเราที่อำที่อำเภอ มาที่อำเภอเสร็จก็เอาไปยื่น ไอตัวขึ้นทะเบียนฐานะแห่งครอบครัวที่เราขึ้นที่กงสุลไทยที่อเมริกาเนี่ยเอาอันใบเนี้ยไปยื่นที่อำเภอว่าเราเนี่ยเคยจดทะเบียนสมรสกันที่อเมริกา แล้วก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องจดที่ไทย ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนามสกุลเราก็เปลี่ยนได้แต่ยายหนูไม่เปลี่ยนก็ยังใช้นามสกุลไทยเหมือนเดิม พอเราขึ้นทะเบียนสมรสเป็นขึ้นเขาเรียกจดทะเบียนฐานะแห่งครอบครัวพอขึ้นทะเบียนตัวนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็เอาใบ นั้นน่ะมาแจ้งที่ เทศบาล เพื่อขอทำ ทะเบียนบ้านให้กับสามี ซึ่งก็จะได้เป็นเล่มเหลือง ได้ได้เล่มเหลือง อันตัวนี้เราก็ยายหนูก็จะทำก๊อปปี้เอาไว้อีกไอใบแปลเอกสารเนี่ยนะ ก๊อปปี้เอาไว้เป็นสองชุดสองชุดหรือสามชุดนี่แหละ คือตอนที่ให้เขาแปลเนี่ย แปลอยู่แถวแถว ไอใต้ถุนสำนักงานแถวแถวไอกระทรวงการต่างประเทศนั่นแหละ แล้วมันจะมีสำนักงานเยอะแยะไปหมดแถวนั้นอะ แถวไออะไรนะบันไดเลื่อนเออนั่นแหละแถวแถวนั้นมีอยู่ ก็เสีย ค่าใช้จ่ายเยอะอยู่ใบหนึ่งรู้สึกแปดร้อยนะสี่ร้อยหรือแปดร้อยอะไรนี่เนี่ยจำไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่ว่ามันแปลยากง่ายขนาดไหนไง เออเขาเขาเขาเรียกเอาตามความยากง่าย เอ่อพอ เราได้ใบตัวนั้นใบเอ่อเราจะต้องเอาไปยื่นขอวีซ่าด้วยนะ แล้วก็เอามายื่นให้ที่เอ่อ เพื่อทำที่เทศบาลเนี่ยเพื่อทำเล่มเหลืองเนี่ยเพื่อทำไอ้ทะเบียนบ้านเนี่ยแล้วเราจะไม่ได้คืน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำก๊อปปี้เอามาสักสองสองหรือสามชุดแต่ก๊อปปี้เนี่ยรู้สึกก็จะคิดใบละร้อยอืมก็ <laughs> หนักอันคือเอาเหอะฟัน <laughs> เมียฝรั่งรวย ก็พอยายหนูเอามาที่เทศบาลก็มาทำทะเบียนบ้านเล่มเหลือง ก็จะได้เฉพาะนะชื่อของลุงบิวก็จะอยู่ในนั้นเขาก็ เอกสารก็ตามที่เราแปลเป็นไทยมานั่นแหละ ชุดหนึ่งก็ให้เขาไปใบเกิดใบหย่าอะไรเงี้ย เขาเรียกอะไรก็ให้เขาไป เสร็จแล้วพอเราได้ทะเบียนบ้านเล่มเหลืองมาเสร็จปุ๊บ ยายหนูก็เอาขึ้นไปที่ขนส่ง ขึ้นไปขนส่งอำเภอ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะ แล้วก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมาว่าถ้าเป็นคนอเมริกันเนี่ยเคยมี ใบขับขี่ของอเมริกาเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสอบขับหรือไปสอบข้อเขียน ข้อเขียนก็ไม่ต้องสอบขับก็ไม่ต้องเอาไปถึงไปได้เลย ไปยื่นให้เขาเสร็จปุ๊บเขาก็จะออกเป็นใบขับขี่ไทยให้เราเลย ก็หนึ่งปีนะอายุหนึ่งปีหนูก็หาข้อมูลตัวนี้มาเสร็จแล้วก็เอาไปยื่นให้เขาที่ขนส่งอำเภอ สรุปแล้วน้องเขาไม่ทำให้ อ่ะมันจะต้องมีรูปถ่ายกับไอ้นี่ก่อน เอ่อใบตรวจโรค ก็ไปหาหมอตามคลินิกนี่แหละ เขาคิดใบหนึ่งแปดสิบบาท ก็มีใบตรวจโรคแล้วก็เอาไปยื่น น้องเขาไม่ทำให้ เขาก็บอกว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้จะต้องไปเอาตัวนั้นตัวนี้ พี่ลองไปติดต่อทำที่พัทยาหรือที่ แหล่งที่มีฝรั่งกันละกันอะไรเงี้ยเราก็บอกโอ้ยจะต้องเดินทางไปไกลอะไรขนาดนั้นเราก็ในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันมีน้องก็เข้าไปดูซิในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาไปเรียนรู้ในนี้เขาบอกเขาไม่รู้เขาไม่เก่งภาษาอังกฤษเขาทำให้ไม่ได้ ก็เลยเอาผลที่สุดแล้วยายหนูก็ไปหาข้อมูลกูจะไปทางไหนดีว่าโหลงไปพัทยามันก็ไม่ใช่ใกล้ๆเนอะเราอยู่นครสวรรค์ ก็เลยใช้โทรศัพท์โทรลงไปที่จตุจักรที่ที่ศูนย์กลาง ทางศูนย์กลางเนี่ยเอ่อเขาบอกว่า พี่พี่สามารถที่จะไปที่สะดวกที่จะไปที่ขนส่งจังหวัดไหมคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะโทรติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่นั่นให้แล้วพี่ก็ขึ้นไปแล้วเขาเขาก็จะมาดูแลพี่เองพี่ทำได้พี่พี่ไม่ต้องลงมาที่นี่เราก็โอ้ยดีอกดีใจตอนนั้นวันรุ่งขึ้นก็ไปเลยไปที่ขนส่งจังหวัดนครสวรรค์เนาะ เอ่อก็ขับรถกันไปเองแหละพอไปถึงปุ๊บก็มีผู้ชายเข้ามาโอ้มาต้อนรับอย่างดีเลยพี่ครับสวัสดีครับคือให้เกียรติเราอย่างมากไม่ได้เห็นว่าเราเป็นเมียฝรั่งเอ่อต่ำๆหรืออะไรเลยล่ะคนนี้ให้เกียรติเราดี เอ่อเดี๋ยวผมทำให้เองไม่เป็นไรมามามามีฝรั่งมากี่คนอ่าบอกมาเลยเดี๋ยวขนมาที่นี่เดี๋ยวผมจัดการให้ผมทำได้อ่า เขาก็ให้ยายหนูไปนั่งกรอกเอ่อเอกสารกรอกแบบฟอร์มนะทำนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ให้ไปสอบเอ่อ สอบทดสอบสายตาก็คือไปดูอ่านไฟแดงไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองอะไรเงี้ยนะแล้วให้เราไปนั่งที่สมมุติว่ามันเป็นรถนะแล้วให้เราเหยียบเบรกอ่านั่นแหละเขาบอกให้เหยียบเบรกก็เหยียบเบรกแล้วก็เหยียบได้ทันแล้วก็ทดสอบหูตาอะไรแล้วก็แล้วก็ผ่านหมด ก็ได้ใบขับขี่มาเออพอได้ใบขับขี่นั้นมาเราก็มีเอ่อ ทะเบียนบ้านเล่มเหลืองแล้วเนาะ ทีนี้ก็ ถึงคราวที่เราจะต้องไป ขอวีซ่าละ ยายหนูก็พาสามีไปเลย ได้ใบรับรองเงินเดือนมาแล้วเนาะขึ้นไปไปต่อวีซ่าก่อนที่ไอ้วีซ่าหกสิบวันที่สนามบินเขาสแตมป์ให้เนี่ย รู้สึกจะสองอาทิตย์เออ ก็คือเดือนครึ่งอ่ะพอยายหนูอยู่ได้เดือนครึ่งก็ไปไปไปขอต่อต่อวีเอ่อไปขอวีซ่าให้สามี สรุปแล้วเขาบอกว่าไอ้ใบ รับรองเงินเดือนเนี่ยหมดอายุแล้วยายหนูก็บอกเอ้า เอ่อฉันอ่านดูข้อมูลแล้วเนี่ยทางตมเชียงใหม่บอกว่ามีอายุเก้าสิบวันเขาบอกอันเนี้ยที่นี่นะมีอายุแค่สามสิบวันและอันเนี้ยมันสามสิบ สามสิบสอง สามสิบสอง สามสิบสามวันแล้วมันเกินละเกินหมดอายุไปสองสามวันแล้วบอกก็แค่สองสามวันแค่นั้นน่ะหยวนไม่ได้เหรออารมณ์อร่วยไม่ได้เหรอเขาบอกไม่ได้กฎก็คือตามกฎกฎก็คือแค่สามสิบวันก็ต้องสามสิบวันคือเกินไม่ได้ แล้วก็โอ้ยมันเกินไปแล้วมันถ้ามันเกินเป็นเดือนหรือเป็นอะไรก็ไปอย่างนึงนี่มันเกินมาแค่วันสองวันทำไมมันจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยขอคุยกับหัวหน้าขอคุยกับผู้กำกับ เขาก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยวหนูเข้าไปคุยให้กันละกันเขาก็เลยเข้าไปคุยให้ไปคุยหายไปพักนึงแล้วกลับออกมาก็บอกโอเคหัวหน้าเขาบอกว่า เอ่อได้แต่ว่าครั้งหน้าไม่ให้แล้วนะครั้งเนี้ยให้อ่า สรุปแล้วก็ได้มาได้วีซ่ามา เอ่อเอกสารเยอะมากต้องโหเป็นปึกๆเยอะมากต้องมีแผนที่ด้วยนะมีรูปถ่ายสี่ใบรูปถ่ายนี่ก็คือเราจะต้องเอ่อถ่ายนั่งคู่กัน นั่งคู่กันให้เห็นในบ้านให้เห็นบ้านเลขที่ให้เห็นทรัพย์สมบัติอะไรของเราเหมือนกับว่า ไม่รู้แล้วเขาทำไมเขาถึงต้องการแบบนั้นนะนะเออในหนูก็ถ่ายให้เห็นรถยนต์ถ่ายให้เห็นหน้าบ้านบ้านเลขที่บ้านไปยืนกันหน้าบ้านนะนะให้เห็นบ้านเลขที่ตู้จดหมายเพราะมันเป็นบ้านจัดสรรนมก็เห็นง่ายหน่อยแล้วก็ถ่ายโซนั่งโซฟานั่งกอดกันเออให้รู้ว่าเนี่ยเราแต่งงานเป็นผัวเมียกันจริงอะไรอย่างเงี้ยเออดีไม่ดีเนี่ยยายหนูกะว่าจะไปถ่ายบนเตียงแล้วนะ ยังบอกกับสามีอยู่บอกว่าถ้ากลัวเดี๋ยวเขาไม่เชื่อไปถ่ายนอนบนเตียงกันดีไหมถ่ายไปสักรูปหนึ่งสามีก็บอกโอ๊ยมันจำเป็นต้องเอาถึงขนาดนั้นละคือยายหนูนะเป็นคนที่ที่มุกตลกอืมเป็นคนออกตลกตลกอยู่ ก็สรุปแล้วรูปถ่ายก็สี่ใบก็ผ่านส่วนแผนที่บ้านเนี่ยยายหนูเข้าไปใน Google Map แล้วก็ใช้ satellite ไม่ได้ใช้เป็นแค่แผนที่ธรรมดาเป็น satellite ออกมาเลยปริ้นออกมาเป็นสีเลยหมึกเยิ้มจ้ะ <laughs> ไม่ใช่หมึกเยิ้มหรอกคือมันเปียกอะนะมันอุ้มหมึกกันนะมันปีกกระดาษมันเปียกอะ ก็คือมีรูปภูคงภูเขามีรูปเอ่ออะไรเป็นเป็นสีหมดน่ะ เสร็จแล้วเราก็ระบุเราก็พิมพ์ลงไปด้วยนะว่าอันเนี้ยบ้านบ้านเราแล้วมันเป็นในหมู่บ้านจัดสรรแล้วมันติดกับโรงเรียนแล้วซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอที่ยายหนูอยู่ แล้วทำไมมันจะหาไม่ได้สรุปแล้วเขาส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเจ้าหน้าที่มามาบ่นบอกว่าหาบ้านไม่เจอเพราะว่ายายหนูเนี่ยไม่ได้ทำลูกศรไว้ในแผนที่ก็คือ อ่าทีนี้ยายหนูเป็นคนที่ ไม่ชอบเรื่องนี้ไม่ชอบการ กินใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็ อิดอิดออดยังไม่อยากจะให้เขาสรุปแล้วคือเขาก็ไปหา อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งอืมก็บอกว่าจะต้องมีพยานมาเซ็นในใบนี้ว่าเป็นพยานว่ายายหนูกับสามีเนี่ยอยู่กินด้วยกันเป็นผัวเป็นเมียยายหนูก็เลยเดินไปไปหาเพื่อนบ้าน อยู่ทางนี้เขาก็ถามสามีว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของยูหรือหรือเปล่า เขาบอกไม่ใช่เป็นบ้านเมีย เงินยูหรือเปล่า สามีก็บอกไม่ใช่เงินเมียเมียซื้อบ้านหลังนี้ก่อนเพราะว่าสามีไทยอะตาย แล้วก็เขาเป็นรับราชการเนาะก็ได้เงินมาสองแสนยายหนูก็เอามาวางดาว วางดาวแล้วยายหนูก็ผ่อนแล้วพอมาทำงานที่อเมริกาเสร็จปุ๊บก็ เอาไป pay off เก็บเงินไปเสร็จหนูก็ไปจ่ายก็คือทำสัญญากู้กับธนาคารในยี่สิบปียายหนูซื้อบ้านหลังเนี้ยผ่อนหมดภายในหกปี อืม ก็พอเขาก็ถามนู่นนี่นั่นอะไรแล้วเขาก็บอกว่า ภรรยาดีไหมดูแลดีไหมอะไรเงี้ยสามีก็บอกดีดีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรสรุปแล้วก็คือ ตอนที่เขาจะกลับเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้มันจะมีน้องคนนึงจะต้องเอาเอกสารขึ้นไปที่เชียงใหม่เอกสารเนี่ยต้องไปที่เชียงใหม่เอาเราก็บอกทำไมต้องไปที่เชียงใหม่ด้วยล่ะ เขาบอกมันต้องเอาไปส่งที่นู่นอ่าเพราะมันเป็นศูนย์ใหญ่ของเขตทางภาคเหนืออะไรเงี้ย แล้วก็ขอค่าเดินทาง เออขอค่าเดินทางห้าร้อยแล้วก็เลยให้เขาไป ก็ซื้อความสะดวกแล้วก็ไม่อยากมีปัญหาเนาะ แล้วก็เขาก็บอกว่ายายหนูก็ไปซื้อเบียร์สั่งเบียร์มาหกขวดเอามาเลี้ยงเขาบอกเขาดื่มไม่ได้ตอนนี้ เอ่อเพราะอยู่ในเวลาทำงาน ซึ่งเขาก็มานอกเครื่องแบบแหละแล้วก็ตอนนั้นก็เย็นแหละแล้วก็รู้สึกจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือไงนี่แหละ เออเขาก็บอกว่า เออเขามาในเวลาราชการแล้วก็เอารถราชการมาด้วย เอ่อ ขอเป็น ค่าน้ำมันรถได้ไหม เอ่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อกินกันเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อ้าวโอเคก็เลยให้เขาไปอีกห้าร้อย แล้วก็ เอกสารอะไรก็สำเร็จสามีก็ได้วีซ่าปีหนึ่ง ก็คือเอ่อตรงที่ว่าจะต้องมีเงินโชว์หกแสนเจ็ดแสนเงินฝากธนาคารในบัญชีประจำเอาไว้สามเดือนหกแสนเจ็ดแสนอะไรเนี่ยแปดแสนอะไรเนี่ยไม่ต้อง แล้วก็ เอ่อเงินเดือนจะต้องมีขั้นต่ำ ไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นอันเนี้ยใช่ต้องใช้ไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นบาทนะ แปลเป็นเงินไทยณวันที่ไปต่อวีซ่าอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ไปต่อวีซ่าจะต้องเอ่อเฉลี่ยแล้วบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยถ้าเขาคูณออกมาอัตราแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ถ้าต่ำกว่า สี่หมื่น เราสามารถที่จะเอาเงินฝากที่เรามีอยู่ในบัญชีเนี่ยบัญชีต้องเป็นบัญชีประจำ และจะต้องฝากอยู่เอ่อไม่ใช่เพิ่งไปฝากนะต้องฝากอยู่เนี่ย นานกว่าสามเดือน นับจากที่วันที่ไปยื่นวีซ่าก็คือจะต้องมีเงินฝากเนี่ยฝากเอาไว้ สองเดือนเนี่ยไม่ได้ ต้องมากกว่าสามเดือน ก่อนที่จะถึงวันที่ไปต่อวีซ่านะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเงินไม่พอก็ไปฝากอันนั้นไว้ไปรายงานตัวก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่ไปรายงานตัวว่าเรายังมีชีวิตอยู่ยังกินอยู่สบายดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เสียเงินค่าอะไรทั้งสิ้นไปรายงานตัวที่ตม.จังหวัด มันเป็นวีซ่าเกษียณอายุ ใช้ชีวิตบั้นปลายในไทยแต่ทีนี้มันจะมีวงเล็บแยกออกมาเป็นว่า อุปการะภรรยาไทย นะก็จะมีข้อยกเว้นตรงนี้มาอีกหน่อยนึงโอเคแบตเตอรี่ยายหนูโลแล้วแล้วก็ เดี๋ยวคลิปนี้เราเจอกันแค่นี้เนาะเราคุยกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวเอาไว้ต่อกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ